เนี่ย
ครับ
ในภาพที่เป็นปกของเราเนี่ยจะมีคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณวราเทพรัตนากร
ครับ
แล้วก็มีคุณลุงคือลุงป้อม
ลุงป้อม
คือมันสืบเนื่องมาอย่างนี้นะคะที่มีภาพนี้ปรากฏขึ้นคือเมื่อวานเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีการให้สัมภาษณ์ถึงสถานะต่างๆของตัวเองและพรรคพลังประชารัฐในบางช่วงบางตอนเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้แก้วเนี่ยมันร้าวมันแตกไปแล้วอะไรต่างๆนานามีการท้าขับออกเดี๋ยวบอกขับออกคงฉลองนะคะ
ครับ หมดฉลองเลย
แต่มันมีฉลองแต่ทีเนี้ยไอตอนท้ายเนี่ยมีทิ้งท้ายเอาไว้อย่างนี้บอกว่าตอนนี้จะมีสมาชิกไม่น้อยกว่า8คนที่จะบ๊ายบายจากพรรคพลังประชารัฐจะลาออกไปจะไปไหนอย่างไรเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนตอนนี้ค่ะ
ครับ
คือถ้าผมยังอยู่นะครับ ท่านจะไม่โดน โอเคไหมครับ
นั่นหมายความว่าที่ผ่านมาคือท่านผู้กองก็ยังดูแลลุงป้อมมาลุงป้อมถึงไม่ถูกโจมตีมาก่อนหน้านี้
เราดูแลให้อยู่ในกรอบ ของกฎหมายกรอบของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับไม่ใช่ไปเอาอกเอาใจแล้วก็แนะนำท่านไป ทิศทางที่ผิด
นั่นหมายความว่ามี
คนที่เป็นสสแล้วไม่มาสภาแล้วตอนนี้โดนร้องถึงขั้นนี้แล้วด้วย
คนชี้น
เราก็ต้องฟังเหตุผลว่าท่านลาเพราะอะไร
ำที่ผู้กองบอกว่าถ้าอยู่แล้วลุงป้อมจะไม่โดนโจมตีหมายความว่าคนที่อยู่กับลุงป้อมตอนนี้ ไม่
ผมไม่ได้
ได้ดูแลลุงป้อม
ไม่สามารถปกป้องได้ไหมคะ
ว่าใครแต่ว่าถ้าผมอยู่นะครับในฐานะเป็นเลขาผมก็ต้องดูแลสมาชิกพรรคทุกคน รวมทั้งหัวหน้า
งั้นขอความชัดเจนแปลว่า
อันนี้คือเลขาคนต้องดูแลใช่ไหมคะ
มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านต้องดูแล
แสดงว่าที่โดนอย่างนี้เพราะว่าแม่บ้านไม่ดูแล
เป็นเพราะตอนนี้ปัจจุบันยัง
ไม่ทราบนะไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์
ตอนนี้แม่บ้านไม่สามารถปกป้อง
ไม่ทราบ
ได้เหรอคะ
ไม่ทราบ
ถ้าแนะนำลุงได้ควรเปลี่ยนแม่บ้านไหมคะ
ผมว่ารักษา 20 คนให้มันอยู่ดีๆเถอะ อย่าปล่อยเขาหนีไปไหนอีก
<laughs> นี่ตอนนี้มีสัญญาณอะไรมาบ้างไหมคะเพราะว่าบางคนเขาก็เคยคุ้นเคยกับพี่
เราก็คุยกันนะผมไม่ได้โกรธใคร
20คนที่เหลืออยู่อ่ะ
นะครับ
แล้วคนที่ยังอยู่อ่ะ
เราก็เข้าใจความรู้สึกของเขา นะครับ
คนที่ยังอยู่จะข้ามมาฝั่งนี้ไหมคะ
ไอ้ฟังผมไม่รับอยู่แล้ว นะครับผมพอเท่านี้พอแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมไปทำอะไรพรรคเขาอีกไม่เอา
มองยังไงคะว่าหลังจากที่ออกก็มีคนทยอยออกรวมทั้งพี่วิรัตรวมอะไรมองว่า
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าการเป็นนักการเมืองนะครับเขาก็ต้องดูว่ามันรอดหรือเปล่าอนาคต
พลังมัน
มีอนาคตหรือเปล่านักการเมืองทุกคนต้องการมีอนาคต
แสดงว่าคนที่ไปก็กลัวว่าพลังประชารัฐจะไม่รอดเหรอคะ
ไม่ทราบ จะให้ตอบตรงๆโอเคนะครับ
ขอบคุณค่
คร
งั้นแปลว่ายอมัรับว่า
บ
ะ
มีเริ่มมีแตกๆบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า8 คนอะ
นี
ไม่กี่อาทิตย์แล้วครับ
่
ค่ะไม่ต่ำกว่า8คนแต่เมื่อสักครู่เนี่ยที่มีการถามนะคะว่า
ครับ
ที่ร้อยเอกธรรมนัสพูดว่าถ้าผมไม่อยู่จะไม่โดนแบบนี้คือ มีคนไปร้องลุงป้อมว่าเป็นสสแต่ไม่เคยเข้าประชุมสภาเลยนะคะ
ครับ ขาดขาดประชุมก็คือเด็ดพี่
100% ใช่เด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ไปร้อง
ครับ ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสก็เลยบอกที่บอกว่าถ้าผมยังอยู่
อืม อืม
จะไม่เป็นแบบนี้ในฐานะแม่บ้านจะดูแล
คือหัวหน้าพรรคเนี่ย จะไม่โดนแบบนี้แน่นอน
จะ ใช่แล้วก็บอกว่าจะดูแลคือจะไม่แบบอ่อนผ่อนตามท่านไปทุกอย่างไม่แบบอวยอย่างเดียวเอาภาษาบ้านๆเนี่ยนะคะทีนี้ว่ากันว่าที่พูดถึงรายงานที่ว่าจะมีออกเนี่ยสัก8คน
ครับ อืม
ผู้สื่อข่าวก็มีการ วิเคราะห์นะกันว่าน่าจะเป็นคุณสันติพร้อมพัฒน์และคุณวราเทพรัตนากร ซึ่งก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้ว่าเป็นคนใหม่อะไรของพรรคเพื่อไทยนะคือเคยทำงานกันอยู่
ใช่เขาเป็นอดีต ครับ
ทีนี้ก็มีข่าวว่าอาจจะกลับไปพรรคเพื่อไทย
เขาเรียกว่าเป็นบ้านของกำแพงเพชรนะฮะ
ใช่
นะฮะ
กลุ่มกำแพงเพชรนี่แหละค่ะ
กลุ่มกำแพงเพชร
ทีนี้เห็นว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนนะคะในเรื่องนี้ที่ว่าทั้งคู่จะกลับไปพรรคเพื่อไทยหรือไม่อย่างไร ซึ่งสสกำแพงเพชรกลุ่มนี้ก็สังกัดพรรคเพื่อไทยมาก่อนตั้งแต่สมัยคุณทักษิณนะคะ คือมีข่าวว่าเตรียมตัวย้ายแล้วล่ะคุณก้อง
ครับ นะฮะขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้พอหลังจากมีข่าวที่คือหาเรื่องนี้ไป
ค่ะ
หนึ่งในสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอย่างคุณบรรยงบำรุงก็คือว่าเป็นสมาชิกใหม่ของพลังประชารัฐนั่นแหละก็บอกเอ้ยคุณไปเอาข่าวนี้มาจากไหนเพราะว่าเนี่ยผมเนี่ยเพิ่งนั่งทานข้าวกับลุงป้อมนะพร้อมท่านสันติและท่านวราเทพเนี่ยก็ยังกินข้าวอยู่กับลุงอยู่เลยเอาข่าวมาจากไหนว่าสองคนนี้จะย้ายออกจากพรรคนะครับบอกโอ้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนี่คือคุณวันเป็นการโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเองแต่ว่าก็ในส่วนของสื่อเองก็มีการคาดการณ์นะว่า8คนเนี่ยที่จะมีการย้ายออกนะครับก็คือยังไม่ได้ยืนยันนะฮะอาจจะเป็นทั้งสสกลุ่มเพชรบูรณ์ของคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับซึ่งจะมีสสอยู่6คนได้แก่คุณพิมพรพรพฤษพันธ์นะครับคุณจักรรัตน์พัวช่วยนะฮะคุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์คุณวรโชติสุคนทจรนะฮะขออภัยสุคนทจรครับแล้วก็คุณบุญชัยกิติธาราทรัพย์นะฮะแล้วก็คุณอัครทองใจสดนะฮะ
ค่ะ